คุณอัคอัครรัตน์ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่
ครับโอ้โ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
คุณลาพิน
ห เอ้ย
ครับผม
กลัว
เอ้ยทำไมต้องกลัวเขาอะ
กลัวทำไมอ่ะ
น่ากลัว เป็นคนที่ข้างในคือเดายากมากเลย
น่ากลัว
เออ
แต่ว่าตอนนี้นะมาพูดถึงอัคอัครรัตน์ก่อนอย่าเพิ่งไปลาพินนะ
อ๋อโอเคครับผม
ไอ้นี่ก็จะสวม
เออ
character เฉยว่ะ
ไม่
นั่งนิ่งเฉยเลยว่ะ
แล้วทำไมกลัวล่ะเนี้ยแล้ว
เออ
เออ
ก็หน้านิ่ง
เออนิ่งเฉยว่ะ
คุณพูดถึงการรักธรรมชาติของคุณก่อน
อ๋อครับ
เอออบอุ่นน่ะ
เออคุณเป็นสายแบบรักธรรมชาติใช่ไหมแต่ช่วงนี้ติดโควิดไปไหนไม่ค่อยได้ใช่ไหม
ใช่ ช่วงนี้ก็อยู่บ้านอย่างเดียวไม่ได้ไปไหนครับผม
ฮะ
แต่ว่า
แต่ว่าปกติก็จะเที่ยวตลอดถ้าเกิดสมมุติว่าสถานการณ์ปกติ
ใช่ครับ คือถ้าว่างมีช่วงสักแบบสามวันสี่วันก็จะขอ
เออเข้าป่าแล้ว
ขอกองออกไปต่างจังหวัดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เออเออ
จริงมะมีการขอกองเลยเหรอ
ต้องขอกองหรือบางทีไม่ขอก็จะโดนกองด่าเหมือนกัน
ไม่ใช่ดิฉันหมายถึงว่าคุณแบบว่าเหมือนในช่วงพักคือแบบพี่ผมไม่อยู่นะผมขึ้นเขาอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่บอกเขาล่วงหน้าสักแบบเดือนสองเดือนเพื่อให้เขาจัดตารางได้ว่า
เออ อ
อ๋
อ๋อช่วงนี้ไอ้
่า
อ
อักมันไม่อยู่นะใช่ครับ
จะได้แผนได้ อืมแต่ว่าเขาเป็นสายบู๊ธรรมชาติตัวจริงเพราะว่าขับลงขับรถลุยไปเองเลย
เออ ใช่แล้วเนี่ย
ใช่
เออ
คุณถ้าเกิดว่าใครติดตามเอาคุณขายช่องของคุณสิคุณก็มีไม่ใช่เหรอ
ส่วนใหญ่ ครับผม YouTube ช่องอักอัครรัตน์ครับผมนี่ที่ขึ้นอยู่
ฮะ
ใช่แล้วก็ใน
ครับผม
YouTube ค่ะถ้าเกิดว่าใครดูเนี่ยคุณก็จะเห็นหญิงสาวคนหนึ่งอยู่เคียงข้างกายของเขาตลอดเวลาแล้วต้องบอกว่าการที่อักเนี่ยเข้ามาสู่สายรักธรรมชาติที่แบบเต็มตัวอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อว่าคุณแพทพัฒอรินนั้นมีส่วนด้วยใช่หรือไม่คะ
ครับ ฮะ
ใช่ครับผม
โอ้นี่คุณตอบอะไรตอบคำถามรายการเกมโชว์หรือเปล่าเนี่ย
ไหน ไหนคุณเล่า
เออ ก็
เออ
ซิไหนคุณเล่าซิ
ชงมา ไม่คือเขาก็เป็นผู้หญิงที่แบบปกติเขาเที่ยวแนวนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
คือแต่ว่าเราทุกคนน่ะก็จะชอบเที่ยวธรรมชาติกันอยู่แล้วปกติ
เออเออ ใช่
เพราะคนเมืองก็จะ
ใช่ มันก็จะเติมเต็มอ่ะเวลาที่เข้าไปแล้วก็จะแบบได้อากาศบริสุทธิ์อะไรเงี้ย
ใช่ ถูกต้องแต่ว่าแพทก็จะเป็นแบบเดินป่าเดินเขาอะไรเงี้ยครับ
เฮ้ยแต่หายากมากนะผู้หญิงที่ชอบเที่ยวธรรมชาติเพราะว่าส่วนใหญ่ผู้หญิงก็ชอบช้อปปิ้ง
อ่า
ใช่แล้วเขาลุยมากอ่ะ
เออแต่ว่าไปเที่ยวธรรมชาติแบบนี้มันต้องลุยไงแล้วเขาก็เลย
แต่คนนี้ก็ชอบช้อปปิ้งเหมือนกัน
ชอบเหมือนกัน
ออนไลน์
อื
พี่
ม
ของเพียบ
เฮ้ยปมในใจหรือเปล่านี่ปมในใจหรือเปล่า
ทุกสายเนาะ
กลับมาเรื่องเที่ยวธรรมชาติครับผม
เออเออ แล้วเขามาชักชวนคุณยังไงทำให้คุณเนี่ยไปชอบธรรมชาติแบบเขา
ก็ชวนชวนไปเที่ยวทริปแรกไปต่างจังหวัดด้วยกัน
อืม
ตอนแรกเราก็นึกว่าเออคงได้ไปแบบชิลๆสบายๆ
เออเออ
พาไปเดินเขาสันหนอกวัวที่กาญจนบุรี
แล้วยังไง
อ่า
ก็ทางมันแบบประมาณไปกลับก็เกือบยี่สิบโลครับ
โอ้
อุ้ย
เข้าไปอย่างเดียวเก้าออกมาอีกเก้าอะไรเงี้ย
โอ
โหเดินกี่ชั่วโมงเนี่ย
้
เดินประมาณห้าชั่วโมงครับ
โอ้โห
โอ้
นั่นแหละคือทริปแรกที่ไปเที่ยวด้วยกันมันก็เลยแบบ
ย
โห ผู้หญิงคนนี้ชวน
วัดใจได้เลยเนาะ
เออผู้หญิงคนนี้ชวนเราเข้ามาเดินป่า ตอนแรกเราก็
คิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ตอนแรกเราก็นึกว่าสบายๆเพราะว่า
เออ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็เดินเดินทางไกลลูกเสืองานเดินทางไกล
เออเออ อ่าใช่ใช่
อ่า
เออ ไปซื้อของซื้อของอุปกรณ์เรียบร้อย แบกของ
แบก โอ้โห
<laughs> เข้าไปแล้วแบกแบบเอาของไปเยอะเหมือนย้ายบ้านนะครับ
เขาอยากจะพิสูจน์รักแท้หรือเปล่า
อ๋อ ใช
พาไปที่ที่ลำบากก่อนจะได้รู้ว่าเอ้ยเป็นคนจิตใจยังไง
่ ใช่แล้วทีนี้ก็เลยอยากถามอักเลยว่าที่ไตโหลงนี่คือธรรมชาติสวยงามขนาดนี้หรือเปล่า
ที่ไตโลอันนี้กลับมา กลับมา กลับมาลาพินแล้วเหรอครับ
<laughs> ไม่จะหลอกถามว่า
ไอ้นี่โอ้โหตลอดเลย
คุณใช่ใช่ไหมคุณคือคนไตโหลงใช่ไหม
อ๋อ
คุณคือโจรใช่ไหม
ใต้ลง
เฮ้ยคุณถามงี้ได้เหรอ
ใต้ เออเอามัน
อ้าวคุณก็คนดูนี่ถามแทนทุกคนเพราะว่าเนี่ยก็ดูเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าคุณอักอัคร
เออ
รู้แล้วเหรั
อ่ะ
ต
อ
เอางี้เราพูดกันแบบตรงๆคนไหนน่าสงสัยเราเชิญมารายการเราหมดก่อนหน้านี้กั้งก็มาแล้ว
ใช่ ก้างมาแล้ว
เออ
เออ
กั้งเขาเฉลยไปแล้วเป็นนายน้อย่
ใช
เขาไม่ได้เฉลยเขาก็แค่บอกว่าเออเราไปลุ้นกันต่อ
เป็นนายน้อยไง
เออ
อ๋อ
เออ
ไม่
ตอนนั้นน่ะเขาไม่ได้เฉลยแต่ในคนดูตอนนี้รู้แล้วไงแต่ของ
รู้แล้ว
อ๋อ
คุณเนี่ยตอนนี้คนดูสงสัยหนักมากคุณอักเพราะว่าคุณมีพิรุธหลายอย่าง
แล้วมันเหลือสองตอนสุดท้ายแล้วด้วย
ใช่ครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ถ้าสังเกตดีๆมันมีพิรุธทุกตัวละคร
ฮะ
ตัวละครผมพิรุธน้อยสุดแล้ว
เออว่ะ
จริงป่ะ
จริงๆอาจจะเป็นสนยุ
คุณจะบอกว่าสนเหรอ
เฮ้ย
คุณจะบอกว่าเป็นสนยุคเหรอ
หรือไม่ก็เป็นเอสเธอร์ผมว่า
เฮ้ยหรือว่าคุณพ่อเอสเธอร์
คุณไม่ใช่แล้วหน้าตาคุณไม่ใช่แล้วคุณหลอกเราแล้วเนี่ย
อ้าวไม่เนียนแล้วเหรอ
หรือว่าพ่อเอสเธอร์
เออ
เอ้ยอาหมูเหรอ
เออ
อาหมูนี่ก็เป็นไปได้แต่ล่าสุดที่เขาสงสัยกันคือณนงณนงที่เป็นซายาเป็นแบบ
คือ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ล่าสุดที่เขาสงสัยกันที่คุณบอกว่าน้านงเนี่ยใครบอกคุณ
ปรมาจารย์
เออ
เพราะว่าทุกคนที่ผมดูกันมาเขาบอกว่าคุณก็น่าสงสัยเหมือนกัน
ผมนั่ง ผมนั่งดูอยู่นี่ไงใน teaser ในภาพที่เขาเอามาให้ดูก็มีแม่ต่องนี่แม่ต่อง
เออ
เออ
แม่ต่องนี่โดนโดนกั้ง
แม่ต่องโดนกั้งตีหัว
เออเออ
<laughs> โดนกั้งเอาขาแกะซัดไป
เออเจฟฟรีย์เจฟฟรีย์
ครับ
แต่อาการของคุณเนี่ยมันก็ดูมีพิรุษนะ
คือ คือจริงๆแล้วละครด้วยความเป็นละครแนวสืบสวนสอบสวนเนี่ยตัวละครทุกตัวก็จะมีความ
ค่ะ
เป็นไปได้ในการเป็นคนร้ายหมดทุกตัว
อ่
จริงแต่
ละคร
าเพื่อให้แบบว่าไขคดีไปพร้อมๆกันลุ้นไปพร้อมๆกัน
จริง
สิ่งที่คนดูคิดอาจจะไม่ใช่อย่างที่เขาคิดก็ได้
ใช่
ซึ่งแน่นอนอย่าไว้ใจช่องวันอันนี้ผมบอกเลยอย่าไว้ใจช่องวัน
อย่าไว้ใจช่องวัน
คือกลัวมาก
แล้วความสามารถของคุณนะผมบอกเลยนะ เราเคยเห็นเขาเล่นเป็น แอล จี บี ที คิว แล้วเราเซอร์ไพรส์ไปแล้วผมว่าบทเนี้ย
ใช่ ใช่
คุณก็ต้องมีอะไรอีกหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่อาจที่บอกว่ากลัว
ขอเล่นแบบไม่ไม่มีอะไรก็ได้นะ
เออเนี่ยเพราะว่ากลัวเพราะอะไรรู้เปล่าคือที่ผ่านมาตัวละครอย่างเจฟฟรีย์อ่ะเป็นหนึ่งคนเลยที่คนดูแล้วพวกเราอ่ะไม่สงสัยเลย
จริง
แต่สุดท้ายแล้วเขาก็มีอะไรตอนแรกเอาจริงนะที่เริ่มเปิดมาตอนแรกๆสงสัยคุณก่อนใครเลยรู้ป่ะ
อืม
ใช่
แต่พอไปไปมามา
ทำไมอ่ะ
หน้าตาคุณไงน่าสงสัย
ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อ
ไม่ไปไปมามากลายเป็นว่าตัดคุณออกแล้วนะ
เออ
เออ
แต่ตอนนี้คุณทำให้สงสัยอีกแล้วนะ
วนกลับมาอีกแล้ววนกลับมาอีกแล้ว
เล่นแบบใสๆไม่มีอะไรบ้างก็ได้ เนอะ
แค่ใส่แว่นแล้วพูดคำว่าเนื้อนี่ผมก็ไม่เชื่อใจคุณแล้วคุณอัครรัตน์
ครับ
เอาจริงๆสองตอน
เดี๋ยวรอดูคืนนี้ครับผม
ยากจังเลยอ่ะ
สุดท้ายสองตอนสุดท้ายห้ามพลาดจริงๆคุณผู้ชมครับย้ำว่าต้องดูสด
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปในโลกทวิตเตอร์เพื่อพูดคุยกันอยากให้อัคฝากหน่อยละกันเพราะว่าถือว่าสองตอนเราจะได้รู้แล้วว่าคนชั่วคือใคร
ครับ ครับ <laughs> ฝากละครเนตรมหรรณพสองตอนสุดท้ายนะครับผมก็ตอนนี้เรื่องราวกำลังเข้มข้นแล้วก็เราจะได้รู้กันว่าสุดท้ายแล้วบอสใหญ่หรือว่า
เฮ้ย
last boss คือใครทางช่องวันสามสิบเอ็ด สองทุ่มสิบนาทีครับผม